สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
ก่อนหน้านี้อินดี้สาวเสียงตรงปกคะแนน นัจนันท์เคยประกาศไว้ว่าหมดสัญญากับค่ายสิงห์มิวสิกอย่างเป็นทางการนานแล้ว และยังไม่ได้มีการต่อสัญญากับค่ายสิงห์แต่อย่างใด เหตุที่ไม่มีการต่อสัญญานั้นเป็นเพราะอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
จริงๆ หนูจะบอกว่าอ่าหนูอะหมดสัญญากับทางค่ายมาสองปีแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ยังทำงานร่วมกันเหมือนเดิม เพราะว่าหนูก็ยังให้พี่สิงห์ดูแลในเรื่องของงานเพลงค่ะ แล้วก็เรื่องของการรับงานต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังให้พี่สิงห์ดูแลแล้วก็เป็นผู้จัดการอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องถามหนูแล้วว่าหมดสัญญาแล้วไม่อยู่ค่ายหรอ เพราะหนูหมดมาสองปีแล้วแต่ทุกคนเพิ่งรู้เพราะหนูเพิ่งแจ้ง เพราะฉะนั้นเราอยู่กันปกติค่ะ
แล้วทำไมเราไม่ต่อสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร
อันเนี้ยพี่สิงห์เขาขอคือเขาบอกว่าถ้าหมดแล้วอ่ะต่อไปเราจะเราจะสัญญาใจกันนะ ก็คือแบบเหมือนแบบเราอยู่ดูใจกันมาหลายปีแล้วก็คือเรารู้แล้วว่าเราทำงานร่วมกันยังไง แกก็เลยบอกว่าพี่จะไม่เซ็นต่อ อันนี้เป็นเป็นความแบบความแบบประสงค์ของพี่สิงห์ได้ค่ะ
พี่สิงห์เอง
เขาบอกว่าไม่ขอต่อส่วนใครจะอยู่ก็มาทำผลงานเพลงร่วมกันเป็นโปรเจกต์ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะอ่าทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นหนูแบบอยู่ที่ค่าย เพราะว่าหนูทำธุรกิจของตัวเองอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็เลยยังแบบยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ ก็เลยได้ไปดูแลธุรกิจแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวถ้ามันลงตัวแล้วก็จะกลับกลับมาขอนแก่นมาทำเองเหมือนเดิมค่ะ
แล้วมีค่ายอื่นทาบทามไหม
มีบ้างค่ะ มีบ้างค่ะ หนูก็ไม่เชิงปฏิเสธอะค่ะ ถ้าจะทำร่วมเป็นโปรเจกต์อย่างเงี้ยก็ทำได้ค่ะแต่ว่าถ้าอ่าเกิดการแบบว่าเซ็นสัญญาหรือว่าให้แบบไปอยู่ร่วมเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังยังดีกว่าค่ะ
อ่า
เพราะว่าหนูก็ยังทำกับพี่สิงห์อยู่ ก็ถือว่าให้เกียรติพี่สิงห์ใช่ค่ะ
ให้เกียรติ
แบบนี้เรียกใจซื้อใจน่ารัก ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย